คันเดี๋ยวครับแต่แกงบ่เป็นก็ยัง แย่เลยแหละ ตอนแรกต้องเอาน้ำร้อน ใส่น้ำร้อนก่อน กินได้บ่ครับนี่ครั้งแรกครับ ดอกคูณเสียงแคนบ่ครับ หนังไก่ บวกพริกจี มีผักกูดด้วยครับผม หลังร้าน โอ้โหนี่งามมาก สุดหมูนี่สุดเลยครับ <laughs> ตัวบรรยากาศ ดอกแบบได้แซ่บครับ มาเลย โอ้โห เขาก็แป้งสปริงซองกันด้วยครับนี่ ใส่ในน้ำสงพระหมากนี่มันกินได้อยู่บ่ครับนี่ อือหือไหนมัน ของสงกรานต์ครับสด ดอกคูณกับต้มเส้นครับผม ขายดีป่ะครับ
ก็เรื่อยๆค่ะช่วงเนี้ยบ่ปานใด ไม่ไม่ไม่ได้แน่นแล้วก็ไม่ได้เงียบก็เรื่อยๆพอบ่เสร็จ
พอครับ
เอาเพิ่มไหมคะ
พอแล้วครับ
จ้ะ <laughs> เอาลูกชิ้นบ่
เอาครับเอาทุกอย่างเลย
ตอนนี้ของของมันเริ่มเบิดแล้วเด้อค่ะตอนเนี้ยของมันเริ่มหมดแล้วเหลือเท่านี้เอง
ทุกอย่างเลย ผม
เหลือเนื้อนิดนึง
เขามีคอคือเราเนาะ
อยู่อยู่ในอันหม้อตุ๋นค่ะเดี๋ยวเอาให้ค่ะ
โอ้ครับ อ่า
เป็นเนื้อตุ๋นนะคะมันเหลือเท่านี้จ้ะเอาเลยใส่รวมๆ จริงอวบ
อืม
มากหลายบ่
พอดีครับ
จ้ะ
ไปเติมน้ำมันหน่อยพริกเผาอยู่เดี๋ยวมันจะเลี่ยน
อ๋อ <laughs> จะเลี่ยนจ้ะ
ครับใส่หลายก็แซ่บ
จ้า
ขายดี
เอาออกมาเบิดแล้วตุ๋นเนื้อเหลือแต่น้ำมัน อันนั้นมันแล้วเหลือแต่น้ำตกมันละ
เนี่ยคอเปื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวหามันก่อนย่างมาเบิ่ง แต่มันเห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้ โอ้
เส้น เส้นจะแซ่บเลยครับเส้นใหญ่
ค่ะ
โอ้นะครับรายการเลยนะครับ
มันจังสิเลยได้กาได้หอมเลย
ครับ กินเข้าไปนัวก็มูเลยครับคอมันสิแบบ
ค่ะหอมหอมไปๆแม่
หอมอีหลี
เส้นบ่อืดเด้
ครับ ชมผักครับผักหยิบเองเลยครับผม ตามใจเลยพริกจีก็มีครับ ลูกชิ้นนึ่งกับน้ำจิ้มเด็ดๆก็มีครับน้ำจิ้มเนื้อตูดด้วย สุด เพิ่มรสชาติขึ้นมาอีกนิด อุ้ย เลย บ่ต้องคนนะครับ เอาจั่งซี้เลย อืม สวัสดีครับผม ว้าวไหมล่ะ โอ้โห เป็นไหนนะครับ คือต้มงูบ่นี่ คือดูกงูสิงบ่ครับผม หยอก หืม ต้มงูเลย อื้อหือ แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายครับ มาครับ ดอกคูณเสียงแคนบ่ครับ อื้อหือ อื้อหือ ต้มเป็นแบบโครงไก่ อื้อหือ เป็นโครงไก่อีกดีกว่าครับผม อื้อหือ ละลาย มาครับ ฤดูอีลอกครับผม คันเลยเด้ครับ แต่แกงบ่เป็นก็ยัง แย่เลยแหละ ตอนแรกต้องเอาน้ำร้อน ใส่น้ำร้อนก่อน โอ้โห อื้อหือ เราเบิ่งอาการก่อน มันสุดยอดเลยครับ พืชพันธุ์แบบนี้ น่ากลัวมากเลย หนังไก่ บวกพริกจี อื้อหื ม สดมาก อืมหนังไก่ทั้งตัว อื้อหือสุดครับเลยหนังเบิ่ง ว้าว เนื้อไก่ฉีก เน้นไก่ฉีกครับผม อื้อหือ เปิ้น เปิ้นกับต้มเด่นนะครับ กินได้บ่ครับนี่ครั้งแรกครับ อื้อหือ มันหมากสะแบงบ่ครับนี่ จากมาก ลองลูกชิ้นน้อยเนื้อด้วย อื้อหือ โอ้โห หืม เหนียวล้วนๆ
ไม่ได้ไม่ได้
เราจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าคนเดินเข้าโรงพยาบาล
อื้อหือ
ก็ต้องถ่ายด้วยสิ
แขนยาวกับว่าใส่แห้งห้อน
เอาไป
จับเผ็ดอืมจับครับโดน